Track is หนุ่มเมืองนนท์ from นนทบุรี
ส่วนร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือเจ้าแม่ประดู่ทองสอรฟกองทัพเรือจากจังหวัดชลบุรีครับผ ม
And the blue track is เจ้าแม่ประดู่ทอง from ชลบุรี
ครับผมทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
They are alongside now. We should keep eyes on. Ready?
ออกมาแล้ ว
Go, go, go. They are faster, faster. Here we go. Nice going.
Go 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 เอาละครับหลังจากกรรมการให้สัญญาณปล่อยตัวออกมาแล้ว หัวเรือของหนุ่มเมืองนนท์ในร่องน้ำแดงออกนำนิดๆตามติดที่กระชันด้วยเจ้าแม่ประดู่ทองในร่องน้ำเงินที่จะใช่ยอมเสียงที่ไหนบอกแล้วไงจะถูกจะแพ้เอาแดงไว้ก่อนจ้า
เอาแดงไว้ก่อนจ้า ลูกหนุ่มเมืองนนท์ is lead and it's really challenging for เจ้าแม่ประดู่ทอง to catch up to หนุ่มเมืองนนท์
ฉันชอบทุกหนุ่มนนท์จากหมายต้นเดียวตลอดทั้งน้ำสู้เหลือคุณทำได้ไม่ดีนางชนแม่น้ำระวังระวังไม่หนาวก็ต้องหนาวกันเลยทีนี้พายกันซื้อระเบิดเดือดเดือดน้ำแตกกระเจิงกระจัดกระจายกระจายเจ้าเป็นนกกระจอกกระเต็นกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
กระเด็นไปคนละทิศคนละทางหนุ่มเมืองนนท์ keep going เจ้าแม่ประดู่ทอง go queen หนุ่มเมืองนนท์ keep trying เจ้าแม่ประดู่ทอง you can win หนุ่มเมืองนนท์ way to go who will win the race red or blue หนุ่มเมืองนนท์ or เจ้าแม่ประดู่ทอ
หนุ่มเมืองนนท์อ๋อเจ้าแม่ประดู่ทองกะเด่นไปคนละทิศคนละทางต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างดี้ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีแรงแสงหนีน้ำจะกระจายเป็นฝายฟองปูหอยปูปลาต่างหนีก็จะกระเจิงกระจุยกระจายน้ำลายเหนียวหนืดน้ำแตกเป็นฟองฟอดขยำหัวเรือเขาท้ายเรือเปิดต่างพายระเบิดระเบิดเผิดกระพริบตามองหาไม่เจอลงน้ำแดงแรงรีบพิชิตมาแล้วทุกสนามกลางไผ่ใหญ่ฟัดกันมาจนจบเขียวเลี้ยวลงมาทุกสารทิศพิชิตมาอย่างโชคโชน
ง
พิชิตไม่อยากช่วยชน Ryan don't give up come on you can do it you can win come on hurry up faster faster harder harder
ห้าเดือห้าเดือพากันยาวไปเอาตายใครจ้องใครย่องจ้องไปจ้องไปใครเป็นใครดูกันให้นะครับพ่อแม่พี่น้องเอาบุญเอาบุญจับบุญจับบุญจับบุญสูสีครับสูสีคู่นี้สูสีใครจะชนะใครวิ่งเข้าไปเบียดเข้าไปหนุ่มเมืองนนท์ทำงานช่องจับเอาเร็ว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 
It's look good. It's also strong and continuous to have high energy.
หายจริงเอาละครับ บอกเลยว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ประกอบไปด้วยผู้ชมทั้งสามโลกประกอบไปด้วยยักษ์เทพเทวดาจะมองตาเป็นมันเป็นมันเป็นมันเอาละทีนี้ใครจะเข้าเส้นชัยไปติดตามชมกันเลย
ติดตามชมกันเลยครับจังหวะนี้ล่องน้ำน้ำเงินเผชิญโชคชะตามาแล้วทุกด้านงานนี้ใครเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าไหนเผลออย่าเพเยอมาสู้หน้ากล้าพยองใส่จะไงเงือกเป็นแถวเอ้านุ่มเมืองนนท์จะไม่เป็นทองนุ่มเมืองนนท์จะไม่เป็นทองนุ่มเมืองนนท์จะไม่เป็นทองจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะไม่เป็นหัว จะไม่เป็นหัว จะไม่เป็นหัว
ได้หรือไม่ได้เอาเราเที่ยวนี้ก็ขอตีเข้าตีออกซ้ายตีออกขวาตีออกหน้าตีออกหลังเสริมพลังด้วยแรงใจมีเท่าไหร่ซัดให้หมดอดอดตายตายยอมตายถวายชีวิตในทายทีนุ่มนั้นแซงหนีเร่งแรงแซงหนีกระชากตัวพยายามหนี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 ตัวความหนีออกนอกโลกออกนอกจักรวาลหนีไปหาเทวดาบนฟ้าเลยทีเดียวเอาละเว้ยเอาละวะเฮโลสารพาเจ้าแม่ประตูทองไม่ได้แล้วละเว้ยก้มหน้าก้มตากระชากไปพายไล่ตามมาติดติดน้ำแดงแซงหนีเพนหนีน้ำเงินจี้จี้จี้แล้วเข้า
เข้าเส้นชัย
เส้นชั ย
They finally crossed the finish line.
ผมขณะนี้ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงที่ชนะครับ ให้แก่ร่องน้ำแดง เรือหนุ่มเมืองนนท์พนุ่มหน้ามนเมืองนนทบุรี
The winner is
หนุ่มเมืองนนท์
ขอขอบคุณ